ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ้านแก้งเด้อ ประถมมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาเยี่ยมชม ประถมกำลังมาฮอดพี่น้อง อยู่บ้านแก้ง อำเภอเดช เขตเดชเด้ จังหวัดอุบลพี่น้อง นี่บรรยากาศ คลิปก่อนอยู่บ้านเก่าขามพี่น้อง มื้อนี้กำลังมา ประถมมาพี่น้อง <laughs> ครับ ประถมมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดเด้ก็มา กำลังสิลงเวที กำลังมาฮอด ใส่มาไกล กำลังมาฮอด บรรยากาศ เดี๋ยวคันว่าตั้งเวทีแล้ว เดี๋ยวผมจะเบิ่งขั้นตอนที่พาพี่น้องเบิ่งการขั้นตอนการตั้งเวทีของประถมบันเทิงศิลป์ของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้องเฮามาฮอด